ที่แนวทางที่กองทัพภาคที่สามท่านได้มอบหมายมาให้ เป็นข้อ
ในการ จัดเตรียมความพร้อมที่จะ เข้าสู่สถานการณ์ในเรื่องของการปฏิบัติต่อ
ขออนุญาตเชิญคณะกรรมการปรบมือให้การต้อนรับท่านรองแม่ทัพด้วยครับ อ่าก็ขอบคุณครับ ขอบพระคุณครับ ท่านรองผู้บัญชาการครับ ว่า
เราก็ได้มีการดำเนินการตามมาตรการที่เราได้กำหนดไว้นะครับซึ่งเชียงรายแล้วก็แม่ฮ่องสอนนะครับ ครับ ที่เข้าไปดูแลในแต่ละตำบลเนี่ยอย่างใกล้ชิดนะครับหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มามอบนโยบาย
แม่ฮ่องสอนท่านรมจจังหวัดแม่ฮ่องสอนและทุกท่านนะครับที่อยู่ในใบทั้งในเรื่องของการบริหารจัดการตั้งแต่ก่อนที่จะเกิด ไฟป่า สุดท้ายในเรื่องของการที่ว่าเพื่อ
จังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอละหนึ่งเครื่องนะครับกรมอุทยานแห่งชาติหนึ่งเครื่องครับขอเรียนเชิญครับ
หายากขึ้น แล้วก็เป็นใบไม้ ทางข้าวโพดได้ทางก็ได้เลย
เดี๋ยวนะ
ที่แถวนี้เจ้าอยู่ม่อนตะแลงนี่บ่ได้หรอ เด้ครับบ่
ไข่เอาไก่เอา ไข่ก็พูดเอา
เป็นหยัง